เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
นี่ที่วันนี้ยกเรื่องคลิปมาเนี่ยแค่จะบอกว่าเวลาจะดูอะไรเนี่ยก็ควรไตร่ตรองดูดีๆ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็น
ครับผม
Socialcam แล้วนะจ๊ะ
ใช่
ดูอะไรขึ้นราเลย
อืมอืมใช่ใช่เอ๊ะวันนั้นเห็นพี่เอิร์ธดูคลิปอะไรอยู่เลย
อ่า ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่พี่ก็เห็นเหมือนกัน
ก็ก็ดูด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยสองคนนี้เนี่ยทำอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะไร้สาระกันจริงๆเลยนะคะสู้ไข่ก็ไม่ได้ค่ะดูแต่สิ่งดีๆนะคะทำให้สวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
โอ้โห
ไปดูกันเลยดีกว่านะคะกับช่วงปิ๊งธรรมกับท่านวชิระเมธีค่ะ
ปิ๊งทำกับท่านววชิระเมธี สนับสนุนโดยเจเร่บิวตี้ อร่อยดีมีวิตามิน
ทั้งที่เราอยู่เฉยๆ แต่ก็ถูกคนอื่นนินทาว่าร้าย ถ้าเป็นเพื่อนๆ จะทำยังไงคะ พระอาจารย์คะ เราจะทำตัวยังไงเหรอคะ ถ้าเราถูกคนอื่นนินทาว่าร้ายนะคะ
ที่วัดของพระอาจารย์ตรงนี้นะลูกนะ
ค่ะ
พระอาจารย์จะเขียนคำคมเอาไว้ มีอยู่คำหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าถูกชมก็เข้าท่าถูกด่าก็ไม่เลว
อ๋อ
เดี๋ยวหนูไปหาดูนะลูกนะ
ค่ะ
อันนี้คือคติที่พระอาจารย์สรุปมาจากพระพุทธวจนะของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่านัตถิโลเกอนินทิโต แปลว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่ถูกนินทา เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเกิดมาในโลกเนี่ย มันก็ต้องยอมรับว่านี่คือสัจธรรมของโลกไงโลก ภาษาพระท่านเรียกว่าโลกธรรม แปลว่าธรรมที่มีอยู่ประจำโลก ไม่มีหรอกคนที่เกิดมาแล้วไม่ถูกนินทานอนอยู่บ้านหนูเฉยๆนะ คนยังเอาเป็นเล่าว่าเราเป็นคนขี้เกียจใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาในโลกก็เหมือนช้างที่หยั่งลงสู่สงคราม ช้างศึกที่หยั่งลงสู่สงครามไม่กลัวหอกดาบแหลนเหลาที่พุ่งมาจากทิศทั้งสี่ใช่ไหม
ค่ะ
เราเกิดมาในโลกเราก็ต้องไม่กลัวการนินทา ซึ่งเป็นธรรมที่มีอยู่ประจำโลก หนูจำอย่างนี้ก็แล้วกันนะลูก อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน เกิดเป็นคนอย่ากลัวคำนินทา
แค่เราไม่ใส่ใจกับคำนินทาว่าร้าย ปิดหูปิดตาไปซะ แล้วก็ตั้งใจทำความดีของเราต่อไป แค่นี้ก็ปิ๊งแล้วล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยเจเร่บิวตี้ อร่อยดีมีวิตามิน
ร่วมบุญโดย ปุ้มปุ้ย อร่อยเต็มยิ้ม
การทำบุญนั้นมีหลายรูปแบบ แต่การทำบุญที่ถือว่าได้กุศลสูงสุด ท่านบอกว่าได้แก่จิตตภาวนา ก็เพราะว่าการให้ทานนั้นก็เป็นการฝึกละกิเลสพื้นฐาน คือละความโลภ การรักษาศีลก็เป็นเพียงการควบคุมกายของเรา ส่วนการฝึกจิตฝึกใจของเรานั้น เป็นการลดละกิเลสโดยตรง เหมือนที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่าถ้าเราฝึกจิตให้สงบชั่วช้างพับหูชั่วงูแลบลิ้นชั่วแม่ไก่ก้มกินน้ำแค่นี้แหละมีอานิสงส์มากมายมหาศาลยิ่งกว่าการสร้างวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลัง ทำไมจึงมีอานิสงส์มากนัก ก็เพราะว่ามันเป็นการฝึกจิตให้ลดจากกิเลสโดยตรงฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาเจริญจิตตภาวนาที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเมื่อนั้นเรากำลังได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ร่วมบุญโดย ปุ้มปุ้ย อร่อยเต็มยิ้ม
ถ้าอยากฟังธรรมดีๆนะครับ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับผม
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็แฟนเพจของปุ้มปุ้ยด้วยค่ะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้งสี่คนแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้เขาขอมา
ครับผม
อืม
เราดีมาก <laughs> บอกว่ามีอะไรเด็ดๆอยากจะพูดอ่ะให้โอกาสหน่อย
ครับผมเพื่อนๆครับเวลาที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับเราไม่ควรที่จะเล่นมากเกินไปนะครับเราควรที่จะเล่นน้อยๆแล้วก็อย่างพอดีนะครับมิฉะนั้นนะครับ เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่ เล่นอินเทอร์เน็ตมากเกินไปครับ
จบแล้วเหรอ จบแล้วใช่ปะ
เอาก็ ก็เล่นให้น้อยๆจะได้ไม่ชื่อว่าเป็นคนเล่นมากไง
แล้วนึกว่ามีแบบคำ
มันเสียชื่อ
รายการกล้าคิดกล้าทำขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเยาวชนไทยให้กล้าคิดกล้าทำค่ะ
เขาไม่เคยต้องอายเพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ